สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้พบกับคุณครูเปรียว นารีรำพึง วันนี้จะมาแนะนำการตีกลองแบบง่ายๆนะครับ ให้กับนักเรียนได้ดูกันนะครับ วันนี้จะตีในจังหวะแปด beat แล้วกันนะครับ eight beat นะครับ หรือจังหวะดิสโก้ง่ายๆนี่นะครับ มีวิธีการตีที่ไม่ได้ยากเลยนะครับอันดับแรกครับ นี่คือ hi-hat นะครับ เราจะตี hi-hat เราจะนับเป็น one and two and three and four and one and two and three and four and one เท่านี้เองครับ ต่อไปมาดูกระเดื่องครับ นี่ มาดูใกล้มาดูใกล้ มาเลยเดี๋ยวมาเลย อ่า เราจะมาดูกระเดื่องครับ กระเดื่องเราจะนับจังหวะที่หนึ่งกับจังหวะที่สามนะครับ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้องขออภัยนะครับรองเท้าไม่สุภาพนะครับ เนื่องจากฝนตกนะครับ ก็เลยต้องใส่รองเท้าแตะ ต่อมาดู snare ครับ snare เป็นจังหวะที่สองกับจังหวะที่สี่ครับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่และเอารวมกันทั้งหมดนะครับ สามสี่หนึ่งสองสาม สองสาม สองสาม เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับอ้าวน้องเพชรลองตีดูลูก one two three ไป เออ เอามาฝั่งนี้มา เออ้วนมา one two three ไป สามสี่ สองสาม สองสามสี่เยี่ยม
เป็นแต่ที่
โอเค
เปลี่ยน
เห็นไหมครับว่าตีกลองไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับ ฝึกตามนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ